โลกูพิงพิงแล้วทางขวาตรงนี้นะครับให้เราสิเห็นเห็นเจมส์อาครับดูว่าโลกนี้ของลิสเจมส์เลือกมันตัวเสาแรกแล้วกูกากูเปิดหัวเลยครับโอ้โหหนึ่งศูนย์ที่เชลซีขึ้นนำ
โอ้สิบห้านาทีครับ โอ้ลูกากูใช้เวลาแค่ไม่เท่าไหร่ครับในการที่จะแล้วลูกากูไปอยู่ใน จุดนัดพบที่พอดิบพอดีกันครับแทงบอลผ่านหน้าของเทียนี่แล้วก็เคาะในกรอบหกหลาเลยครับโรเมลูลูกากู
ปาโบมาลีเนี่ยเจอลูกแข็งแกร่งของ ลูกากูเนี่ยปลิวเลยนะครับจังหวะที่จะเบียดชิงเหลี่ยมกันอยู่เนี่ยโดนสลับทีเดียวนี่ถึงกับแบบ คืนคืนได้ช่องด้วยอ่ะก็ดูว่าอลอนโซเข้าในมาลูกากูหลอกหลอกขวาทางขวามาดูเหลี่ยมนี้ของทางลิสเจมส์โอ้โห โอ้ สองศูนย์แล้วครับโอ้โห
ไหลลื่นดีเหลือเกินนะครับ แล้วก็สุดแล้วครับฮาวเวิร์ตยังเล่นกับอลองโซได้แล้วครับ แล้วดูสเต็ปของลูกากูรู้ครับว่าข้างหลังมีเมสันเมาส์อยู่ ดึงจังหวะแล้วปล่อยผ่านครับ แล้วที่เหลือเมาส์ให้บอลเร็วมาเลยลิสเจมพร้อมเติมมาถูกจังหวะอยู่แล้ว และก็ที่ยังเหมือนเดิมก็คือ เทียนี่ยืนห่างตรงจุดที่จะป้องกันการแลบขึ้นมาของวิงแบ็กเชลซีนะครับ
เรียกว่าเสาแรกได้เปลี่ยนทางลูกนี้ตัวโอ้โหสุดสวยของคายฮาวเวิร์ดนะครับ หนึ่งศูนย์ ที่เชลซีขึ้นนำโอ้โห
โอ้โห เป็นเหลี่ยมที่หม่งได้ perfect มากๆนะครับ เสียประตูนัดแรกของฤดูกาลจนได้ครับลิเวอร์พูล แต่โอ้โห หละหลวมครับลูกนี้คือไม่มีใครดูแลการเคลื่อนที่ของฮาวเวิร์ตเข้าไปนะครับ สเต็ปเข้าไปหาบอลทางเสาแรกแม้เหลี่ยมจะเป็นเหลี่ยมที่หม่งทำประตูยากก็ตามแต่ฮาวเวิร์ตทำได้ครับโอ้โหเนียนจริงๆหนักเป๊ะมากๆครับ
ครับ
โอ้โห ลิเวอร์พูลในสถิติ
จ่ายทะลุมาเอาลิสเจมส์หลุดแล้วครับ ยกลูกนี้ก็เรียบร้อยครับโอ้โห สามศูนย์ครับว่าเชลซีสบายๆ
จากซ้ายสุดเลยครับค่อยๆผ่านบอลไปไม่ได้เล่นจังหวะกันเยอะด้วยแต่ว่าเนี่ยครับจังหวะสุดท้ายเนี่ย คุณภาพของเชลซีนะครับ เหลือบไปเห็นแล้วก็ การเติมจังหวะของพวกผู้เล่นที่ไม่มีบอลของเชลซีมาได้ดีมากๆแม้ลูกนี้ทีมครูพยายามจะออกมาเร็วมากๆแล้วก็ตามครับ แต่ว่าชั้นเชิงในการจบสกอร์ของรีซ เจมส์ทำได้เนียนไม่แพ้พวกศูนย์หน้าอาชีพเลยนะครับ
ฮัสซันโอดอยฮัสซันโอดอยไปสุดเส้นหลังแล้วครับ เปิดยกมา โอ้โหเลยฮาแฟดไป แต่รีซเจมส์ดึงกลับมา สายยิงเรียบร้อยเลยครับ โอ้โห ลูกนี้ยิงยัด โอ้โห สวยงามเหลือเกินครับรีซเจมส์ครับยิงให้เชลซีนำแล้วครับ หนึ่งศูนย์
โอ้โหจังหวะนี้ยิงแบบเต็มข้อเลยครับนาทีที่หกสิบห้านะครับ ก็เป็น เชลซีครับที่ออกนำ หนึ่งศูนย์ ครับ โอ้โห จังหวะนี้ เน้นๆครับซ้ายของรีซ เจมส์ครับยิงบอลพุ่งตรงแล้วก็แรงเลยนะครับ ประตูที่สามของเขาในฤดูกาลนี้ครับ ก็ดูมาของบอล ดันเข้ามาในแดนของนิวคาสเซิลแบบต่อเนื่องนะครับ จังหวะที่ ฮัสซันโอดอยครับ ซ้ายลึกเข้าไปแล้ว จังหวะที่ สกัดไปเข้าทางของรีซ เจมส์นี้ แต่งหนึ่งทีนะครับก่อนที่จะโดนบีบให้ยิงด้วยซ้ายครับแต่ว่า โอ้โหยิงดีทีเดียวครับ ยิงแบบสวนแล้วตรงเลยนะครับ แสกหน้าของคาดาโรเข้าไปครับ
คืออยู่ในช่วงที่ต้องบอกมั่นใจมากนะครับรีซ เจมส์ตอนนี้ หรือเป็นประตูสำคัญเลยครับ
คนที่สกัดไปเข้าทางนี่เป็นเคียนคลาร์กครับ
หาอะไรครับบักลี่คืนกลับมาลอฟตัสชิกมาที่รีซ เจมส์อีกแล้ว เจมส์ดึงกลับมาลอฟตัสชิกยิงติดบล็อกแล้วได้สวนอีกทีโอ้โห โอ้โหรีซ เจมส์ครับ โอ้โหยิงแต่ละลูกนี่มาเข้าข้อทุกลูกเหมือนกันครับ สองศูนย์ เลยครับ
โอ้โหต้องบอกว่ายิงแบบเข้าข้อมากครับจังหวะนี้ครับนะครับ โอ้จังหวะค่อยๆขึ้นมาครับดูกันอีกครั้งครับ จังหวะที่ รีซ เจมส์คืนให้กับทางลอฟตัสชิกยิงติดบล็อกเข้าทางและขวาตรงๆเลยครับ โอ้โห ลูกนี้ บอลเนี่ยไปโดนบล็อกของทางคีรันคลาร์กครับ ซัดลูกนี้หมดสิทธิ์ครับลุกมาไม่ทันครับทางคาดาโร ประตูที่สี่ของรีซ เจมส์ครับในฤดูกาลนี้แล้วครับ ต้องบอกว่ายิงบอลแรงมากเลยครับเบียดเสาแรกเข้าไปเลยครับ สองประตูต่อศูนย์ครับ
ลกกองเตะ มาแล้วครับเจมส์มองข้างในแล้วเปิดมาหาแวตโขงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเกมรับของเบอร์ลี่ปล่อยฮาแวตยืนว่างๆแล้วรีซ เจมส์ก็เปิดแม่นจริงๆหนึ่งศูนย์แล้วครับ
ที่สามด้วยนะครับแอสซิสต์ที่สามของรีซ เจมส์ครับเข้าหัวไคฮาวเวิร์ดพอดีโขกแบบนี้ไม่มีเหลือครับ
เบนมีแล้วก็ทาคอฟกี้ครับยืนห่างกันมากครับ เบนมีก็ไม่ได้มองตัวด้านหลังครับทาคอฟกี้ก็ ไม่ได้ตามอยู่
พลิกมาครับรีซ เจมส์ ตบเข้าในมาครับกองเต้กระชากเลยครับกองเต้ยาวๆกองเต้ไม่มีใครประกบยิงเอง สองศูนย์ โอ้โห ว้ายคุณโลกกองเต้ไม่มีใครประกบครับโอ้โหยิงนี้สวยมาก
โอ้โหดูช่องโหว่เต็มไปหมดเลยครับเกมรับของเลสเตอร์แต่ว่าลูกนี้ก็เป็นความยอดเยี่ยมด้วยซ้ายของเอ็นโกโลกองเต้นะครับคู่แข่งยัง ยังเมาหมัดอยู่นะครับเลยบุกไปเรื่อยตัดจากขวาเข้ากลางมาแล้วพอ หนีตัวคุมซูมาเร่ได้แล้วไม่พยายามที่จะตามเอ็นโกโลกองเต้ต่อด้วยซ้ำไปมันถอดใจครับ โอ้แล้ว เนี่ยครับเพื่อนที่ค้ำอยู่หลังสุดอย่างจอห์นนี่เอแวนส์ก็ เข้ามาบีบช้าเกินแล้วยิงได้ฉลาดมากนะครับหักข้อเล่นเสาแรกเลยนะครับซ้ายของเอ็นโกโลกองเต้
นี่ถ้าเราดูในมุมของแคสเปอร์ชไมเคิลถ้าไม่เห็นบอลเลยนะครับเพราะว่าทางด้าน
ใช่
ดู
โอกาสของ รีซ เจมส์ เมาส์มีช่องแล้วครับเมาส์ยิงเรียบร้อยครับโอ้โหจากจังหวะขึ้นไปแล้วจบไม่ได้ครับ หนึ่งศูนย์ เชลซีนำจากเมสันเมาส์ครับ
จากโอกาสที่ได้โลสวนอยู่ สองสาม ครั้งนะครับพอพื้นที่เปิดเชลซีลงโทษเลยครับ จากจังหวะที่ขึ้นโลไปตรงนี้ครับ เสียบอลกลางทางนะครับแม่ดูโกเร่ แล้วจากตรงนั้นเนี่ยรอสบัคลีย์ครับ ฝากมาที่ริสเจม ไม่มีล้ำอยู่แล้วครับ จ่อยิงแบบนี้นี่ไม่รอดครับ หลังจากว่าสามครั้งก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ผ่าน รุ่นพี่ในทีมชาติอย่างพิกฟอร์ดนะครับ ลูกนี้ไม่รอดแล้วครับ ขายใครก็ยังพอไหวครับขาดเมสันเมาท์ตอนนี้นี่ ไม่รู้จะเอาใครมายิงจริงๆครับ ข้างสนามเตรียมจะเปลี่ยนอีกนะครับเนี่ย
ครับมาที่โชโลบา โชโลบาต่อมา ลิสเจมเจมขยับล็อกเข้าซ้ายเจมล็อกอีกทีแล้วยิงเลยครับโอ้เรียบร้อยโอ้โหลิสเจม ว่าหนึ่งศูนย์ครับ โอ้แต่ใจยิงเองซะเลยครับ
อ่า ยึกยักยึกยักหลอกไปหลอกมาจนแนวรับลงครับสุดท้ายยิงทะลุเข้าไปเลยครับบอลพุ่งเสียบเสาไกลเข้าไปครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในนาทีที่สี่สิบเจ็ดของการแข่งขันครับจากรีซ เจมส์ครับ โอ้ลูกนี้นี่น่าจะทำให้ ช่วยเรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้เยอะเลยครับประการหลังดีกรีทีมชาติอังกฤษ ดูอีกครั้งครับ ก็ เอาจริงๆก็ เหมือนไม่มีอะไรนะครับแนวรับก็ยังยืนกันค่อนข้างแน่นเหมือนเดิมครับโยกหนึ่งโยกสองครับแล้วก็ยัดลูกนี้แม่ บอลมันทะลุตรงกลางพอดีครับสามสี่คนแตกกระเจิงครับบอลพุ่งผ่านเข้าไปเสียบเสาไกล
ในที่สุดก็ยืนบังกันเองครับโอเบอร์ลี่โอ้โห
เยอะไปนิดหนึ่งครับเป็นประตูที่ห้าในฤดูกาลนี้ครับในพรีเมียร์ลีกของรีซ เจมส์นะครับ แน่นอนครับนี่กลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงเกมแรกในลีกนะ
โอ้เขาได้ระเบิด น่าจะยืนมาปิดเสาสองแต่ขยับขึ้นไปก่อนเลยครับเนบูซิก เปิดย้อนกลับมากองเต้จับ ไหลต่อมาลิสเจมอีกแล้วลิสเจมยิงปาดครับตูแล้วโอ้โห มาบอลไปชนขาวัดเข้าไปเลยครับ สามศูนย์ครับ
โอ้บทจะได้ได้ง่ายๆครับ เริ่มครึ่งหลังมาประมาณสิบนาทีครับเชลซีซัดไปสามประตูรวดครับ นาทีที่ห้าสิบห้าของการแข่งขันครับเชลซีหนีห่างเบอร์ลี่เป็นสามต่อศูนย์จาก
โอ้ดูครั้งนึงมาได้สวยครับโปลิสิก
เนี่ย รีซ เจมส์เนี่ยจังหวะเปิดจังหวะสุดท้ายเนี่ย ก็ไม่ค่อยมีมุมเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะว่าแนวรับเนี่ยพุ่งเข้ามาเกือบทันครับแต่ยังผ่านไปได้นะครับ แล้วดูครับอืมโอ้โห คือเท้าขวาเนี่ยเหมือนจะตั้งใจยิงอะไม่โดนครับบอลพุ่งไปโดนเท้าซ้ายครับ
คือ ถ้าเหลี่ยมลึกกว่านี้หน่อยอาจจะเป็นการสกัดให้เบอร์ลี่ได้ซ้ำนะครับลูกแบบนี้
ครับ